สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับ คันใหม่นะครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ครับผม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ เป็นรถปี 2024 นะครับผม วิ่ง 1,236 กิโลเท่านั้นนะครับผม ใหม่มากเลยครับคันนี้ เดิมสุดๆ 1,200 โลนะครับ ปี 2024 นะครับ น็อตอย่างใหม่เลยครับผม ใหม่เอี่ยมเลยครับผม เป็นฟู้ดทรัคนะครับผม คันนี้ปี 2024 นะครับผม หลังคาใหม่มากเลยครับผม คันนี้ มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับ เอาไปค้าขายได้เลยนะครับ คันนี้ ทำเคาน์เตอร์ตามรูปแบบที่เราต้องการเอาเลยนะครับผม คันนี้ รถมันยังใหม่อยู่เลยครับผม ใหม่มากจริงๆ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ปี 2024 นะครับผม ยังอยู่ในวารันตีของศูนย์ซูซูกิอยู่นะครับผม คันนี้ รับประกัน 3 ปีหรือแสนโลนะครับ เราคัดสรรรถสวยๆ คุณภาพเกรด A บวกนะครับ ทุกคันนะครับผม เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับผม คันนี้นะครับปี 2024 ไมล์ 1,200 โลนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ ขอบคุณมากครับ